สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่รักทั่วประเทศ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องไปทุกๆคนและสบายดีครับ พ่อแม่พี่น้องทางสปป.ลาว เอามาพบมาพ้อกันนะครับกับผมกรกาฬสินธุ์นะครับ เอาวันนี้มาพบมาเจอกันนะครับที่เพจ น้ำปลาร้ากรพาจ๊วดนะครับอ่าเป็นวันจันทร์ที่สิบแปด สิงหาคมหกแปดนะครับมาพบมาเจอกัน ครั้งแรกหลังหวยรัฐบาลออกนะครับอ่ะ วันนี้ก็จะมีสิ่งดีๆนะครับมาแบ่งปัน นะครับ อันดับแรกก็คือเลข วิ่งเงินล้านสำหรับหวยรัฐบาลนะครับ คราวที่แล้วให้ห้าไปมา ห้าหกพี่น้อง รู้สึกว่ามายาวแต่ก็ แนวทาง ฟังโขงนะครับตำ นะครับเวียดนามตำพี่น้องสปป.ลาวนะครับอ่ะ ก่อนอื่นนะครับมาทักทายกันนะครับเช็คระบบกันนิดนึงนะครับ ภาพชัดเสียงชัดนะครับรบกวนพิมพ์ศูนย์อ่าพิมพ์หนึ่งนะครับขออภัยภาพชัดเจนพิมพ์หนึ่งนะครับทั้งเสียงทั้งภาพพิมพ์หนึ่ง หากไม่มี ใดๆเลยว่าว่าจะเป็นภาพเป็นเสียงนะครับก็พิมพ์ศูนย์นะครับอ่า สวัสดีครับคุณ สริพรอ่าสวัสดีครับน่าพบอ่าเป็นยังไงพี่น้อง อ่าสบายดีเนาะอ่าเขามาพี่น้องบ้านเฮา แล้วก็ คุณฐานิตคุณกรุงคุณแมนอยู่จากรออขอนแก่นนะครับพิมพ์หนึ่งชัดเจน คุณวันนะ บอกพิกัดนำ นะบอกพิกัดนำได้พี่น้องนะอยู่แถวไหนนะพิมพ์หนึ่ง เหนื่อยนักเหนื่อยก็พัก พักก็ง่วงบอก <laughs> ซื้อ หนักก็วางอ่าซื้อเฟียดเพิ่นนะอ่าสวัสดีครับ นะคุณนาฏร้อยเอ็ดนะครับ ชัดเจน นะครับเอาเชชัดเจนเนาะพี่น้อง พบมาเจอกันนะครับนาน นะ นานๆทีเพจเพจนี้นะส่วนมากก็จะไปให้ในเพจเพจใหญ่นะครับเพจ ออกกรพลังเลขนำโชคนะครับนะก็ ไม่ได้เข้าไปให้เนื่องจากยังติดแดงนะครับพี่น้องลงยังไปก็ อาจจะถูกการปิดกั้นนะครับ ไม่ค่อยเห็นนะ นะครับเพจใหญ่ มีคนติดตามอยู่ เจ็ดหมื่นหกพัน แปดร้อยห้าสิบสี่ คนอันนี้นะครับ ถ้ามีคนไปขอเป็นเพื่อนในเพจอกรพลังเลขนำโชคหรือไปส่งลิงก์อันนี้ อันนี้นะครับมีคนติดตามตามนี้ได้เบิ่งนิดหนึ่ง นะครับนะอันนี้คือเพจของอาจารย์นะครับ เจ็ดหมื่นหกพันแปดร้อยห้าสิบสี่ ณ ขณะนี้นะครับ ปัจจุบันนะที่ไลฟ์สด นะตอนนี้เรามาอยู่ในเพจ น้ำปลาร้านะครับเพจน้ำปลาร้านะครับเป็นเพจ บริษัทนะครับซึ่งมี คนติดตามนับตอนนี้กำลังไลฟ์อยู่นี้อยู่ที่ประมาณ หมื่นสามพัน อ่ะตรงนี้พี่น้อง หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยสอง คนนะครับก็ติดตามเพจนี้สิได้เห็น แนวทางก่อนหมู่นะครับ ได้เห็นทุกอย่างนะครับโอเคนะครับจะได้ ไม่พลาดนะครับ ก่อนอื่นนะครับขอแนะนำผลิตภัณฑ์ของอาจารย์นะครับนะในเพจหลักคือเพจนี้แหละนะครับ นะครับคือ คือปรับปรุงสูตรนะครับแข่งกับแบรนด์เขานะครับซึ่งเอาออกมาว่างจำหน่ายก็คือพัฒนาสูตรอยู่หลายเดือนนะครับก็ ให้ จบในขวดเดียวกันบ่ต้องไปแยกฝาเขียวฝาแดงนะครับก็ฝากพี่ฝากน้องซื้อผลิตภัณฑ์ ของอาจารย์ก็สามารถ ได้ทำบุญด้วยกันเน้อพี่น้องนะครับทำบุญ ที่มีกำหนดการจะทำในวัน ออกพรรษานะครับ ปีนี้ออกเร็วนะครับวันออกพรรษาคือวันที่เจ็ดตุลานะครับกำหนดการทอดกฐิน นะครับนะเพื่อสมทบทุนสร้างศาลาการประเรียนนะครับเพิ่นจะมาปักอยู่บ้านของอาจารย์ในละเฮียนมองนี้ นะครับในวันอาทิตย์ที่สิบสองนะครับนะ สิบสอง นะได้ลงไว้บ่ได้ ว่าได้ลงอ่ะ นะครับสิบสอง นะครับ สิบสอง ตุลานะครับตรงวันอาทิตย์นะครับก็ ร่วมทำบุญนะครับใครที่อยู่ห้องแนวทางของอาจารย์ก็ทำทุกวันนั่นแหละนะครับสะสมหยดกระปุกบุญจนกว่าจะออก พรรษาน่าจะได้หลายตังค์อยู่นะครับ ได้หลายตังค์อยู่ นะครับก็ สมทบกันไปเรื่อยๆหลังจากเราทำสำเร็จมาหลาย จังหวัดหลายแห่งนะครับไม่ว่าจะอยู่แถว จังหวัดราชบุรีนะช่วงอยู่กรุงเทพนะครับพี่น้องก็ทำให้คนรู้จักวัดรู้จักพระอาจารย์ นะครับ พระอาจารย์เจ้าอาวาสนะครับพระครูโสคนจันทรังสีนะครับณตะกอนเพิ่นบ่ได้ซื้อนี่เพิ่นได้รับพัดยศขึ้น คือเพิ่นนะครับ อุปการะเลี้ยงดูเด็กกำพร้าด้อยโอกาสหลายร้อยชีวิตนะครับในวัดใหม่สี่หมื่นอำเภอดำเนินสะดวกนะครับที่อาจารย์ไปสร้างองค์ท้าวเวสสุวรรณก็ได้ไปสร้างกับกับเพลินไปสร้างโบสถ์ก็ได้ไปสร้างกับเพลินและไปสร้างห้องน้ำนะสร้างห้องน้ำก็มีชื่อติดในโบสถ์พระอุโบสถหลอดไฟซุ้มใหญ่ๆสิบซุ้มในพระอุโบสถนั้นก็เป็นของอาจารย์นะครับซุ้มละ ห้าพัน นะครับเหมาเหมาทำให้ นะครับคือ ทำบุญนะครับแล้วก็มาอยู่ต่างจังหวัดน่าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณที่จังหวัดสุรินทร์นะครับสำนักสงฆ์สัพปทุม นะครับ ในห้องแนวทางยังไม่ได้ให้นะครับทุกคน ให้ได้แค่เห็นได้แค่ นิบายนะเพราะว่า ไปทีละสเต็ป เป็นแปดนะครับนะเน้นไปที่แปดศูนย์ศูนย์แปด แปดสองสองแปดนะครับรูด นั้นหนักนะให้ความสำคัญอยู่สองหางคือเลขชุดสี่ตัวนี่แหละคือตัวเน้น เพราะว่าเลขชุดสี่ตัวก็คือบนกับล่างมารวมกันนั่นแหละทางไทยเพิ่นเอาจังสี่แต่ทางพี่น้องสปป.ลาวเพิ่นเอาห้าตัวหรือบาง บางแห่งก็เอาหกตัวเพราะนั้นก็เป็นเป็นการรูดก็ดีเด้อพี่น้องนะก็จะเป็นเสือนอนกิน นะ ถ้า ถ้ามันเล่นเฉพาะตัว นะเน้นเนี่ยบางทีก็โอ้ย เด็กตัวโอ้ย นะครับลืมกลับนะโอ้ยซื้อบนออกล่างโอ้ยนะ เพราะนั้นรูดเดาสิบเก้าประตูบนสิบเก้าประตูล่าง มันจะกลับให้หมด นะขอให้มีเลขของเราจะมาหลักหน่วยหลักสิบมาบนมาล่าง นะครับอาจจะได้สองเด้งอันนี้คือ ตำ ตำเล่านะครับประมาณนี้ อ่ะ ต่อไปนะผู้ใดสิเอาตัวเลขวิ่งเงินล้านเลขวิ่งเงินล้านลงไปในชุดในในกลุ่ม เฟสนะครับกลุ่มหวยไฟฟ้าของอาจารย์ไปแล้ว นะครับใครเห็นบ้างแล้วเนาะ <laughs> นะครับเห็นหรือยังนะส่วนในกลุ่ม ไลน์มีเห็นอยู่สองห้องนะครับคือห้องที่สั่งซื้อ ผลิตภัณฑ์หรือสินค้าจาก เค เอส เอส Plus ของบริษัทของอาจารย์ก็จะเห็นก่อนคือลงไปให้ก่อน นะถ้าห้องอื่นนั้นนะ ลงไปก็ไปเห็นในห้อง YouTube ทันทีเพราะมาไม่ได้ไม่ได้ลงทะเบียนเหมือนเหมือนสองห้องนี้นะครับ นะ นะครับ นะคุณปูเอานะขออนุญาตไปทำงานก่อนนะ นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวก็ได้เห็นอ้าว คุณมริวันเห็นแล้วนะวันหวยออกเนาะอาจารย์ก็ให้ไปแล้วน่าจะรู้อยู่เนาะนะครับวันหวยออกที่มาไลฟ์สดในเพจนี้ที่เรามาดูกันนั่นแหละ บางคนก็รู้บางคนก็ไม่รู้อ่ะใคร ใคร ต้องการ นี่คือผู้อุปถัมภ์รายการนะครับ อ่าตัวเด่นนะครับหาสื่อลอตเตอรี่ก็ให้มีตัวนี้ติดนะครับของ เอ่อวันที่หนึ่งนะครับ คือเก่า นะครับ นะต้องมีตัวนี้เด้อพี่น้องนะ ต้องมีตัวนี้ งวดเมื่อกี้ให้ห้ามันออกหกห้า นะครับเพิ่งจะหลุดไปงวดเดียวเนาะ งวด เดือน เดือนไหนทุกคน ตัวเด่น วันที่หนึ่งนะครับ หนึ่งสิงหา นอกนั้นก็เข้ายาว นะครับนะตั้งนะของนั้นเข้ายาวน้องเข้ายาว ตั้งแต่ให้วัน เดือนกรกฎาเนี่ยนะครับก็ ยาวย้อนหลังไปโน่นนะ นะครับประมาณนี้ เดี๋ยวหลักหน่วยใครชอบตัวไหนหรืออะไรก็ลองไปหา หามาใส่ <laughs> นะมันจะอยู่ต่ำหรือจะอยู่บนนะครับ อืม แล้วจะอยู่ข้างเลขหลักหลักหน่วยมันจะอยู่ต่ำๆหรือจะอยู่บนนะครับมีแค่สองหรือจะอยู่ช่วงกลางเออก็ มันเป็นปริศนาอยู่ก็ลองดู นะเพราะ เดี๋ยวบอกนิดหนึ่งในในวันที่ ที่หนึ่งกันยาเนี่ย มันออก ออกวันจันทร์ นะเลขกำลัง วันจันทร์มันมีเดี๋ยวบอกให้นิดหนึ่ง เลขกำลังวันวันจันทร์นะครับมันเป็นข้างขึ้นขึ้นเก้าค่ำเนี่ยตรงกับ ตรง ตรงกับเลขเด่นของเราอีกด้วยพี่น้องขึ้นเก้าค่ำเดือนสิบนะเลขกำลังวันมีอยู่เก้ามีสามมีเจ็ดอันนี้บอกกำลังวันเอาไปติดประตอก่อน นะอันนี้เป็นองค์ประกอบซื่อๆนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวการตัดสินใจค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็จะมาเทียบสูตร หลักหน่วยนะมันชนกับกำลังวันไหมหรืออะไรยังไงไหมที่สำคัญเดือนกันยาเป็นเป็นเดือนเกิดของอาจารย์อาจารย์เกิดเดือนเก้านะตรงอีก <laughs> เดือนเก้าของกันยาและใครจำวันเกิดของพศเกิดอาจารย์ได้วันที่เกิดได้ก็เอามาบวกกันนะบอกแค่สี่กับที่พ่อสี่หูอยู่ บวกกันหมายความว่าเอามาใส่หลัก หลัก หลักสิบคือตัวเด่น หาซื้อลอตเตอรี่ได้แล้วพ่อบอกพ่อสำเนียใครที่ติดตามอาจารย์ก็จะรู้วันเกิดพศเกิดก็เอาตัวนั้นมาใส่ตัวเด่น นี่ได้แล้วเด้อได้ได้ลอตเตอรี่แล้วนะนะครับเพราะฉะนั้นก็เอาตามนี้ นะครับอ่าประมาณนี้มันมาดีนะครับพอครบรอบวันเกิดที่ไรเนี่ย นะ นะเพราะฉะนั้นไม่ต้องนะครับ ไป โดนหลอกว่าเออวันเกิดของอาจารย์นะ แจกวันเกิดคนละหมื่นนะอยู่ทั้งปีนั่นคือกลุ่มวิชาชีพด้วยพี่น้อง <laughs> นะเพราะเกิดก็คือเกิดเดือนหน้านะครับวันอะไรยังไงต้องมีคนรู้ลองไปหาเอานั่นก็คือ เอฟ ซี ที่ติดตามมานานก็จะรู้อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยว คอย คอยพบเจอกันนะครับใน วันพุธเนาะเป็นตัวไหนอย่างไรค่อยค่อยพบเจอกันอ่ะประมาณนี้นะครับขอให้ทุกคนโชคดีร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังกันทุกคนโชคดีสวัสดีครับ